ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาประกอบใส่รถแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เป็นไบ แอล อี ดี นะ บวกสูงต่ำในโคมเดียวกันนะครับ เป็น solenoid นะครับ สูงต่ำในโคมเดียวกัน จากได้ประกอบไว้นานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาได้จะใส่รถครับ ตัวนี้ก็เป็นโคมเดิมอยู่กับรถนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ซีนอน สองจุดห้า นิ้ว ใส่มาประมาณ สามหรือสี่ ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ แสงก็เริ่ม drop แล้ว หลอดก็เปลี่ยนมา สองสาม ชุดแล้วนะครับ ตัวโคมก็ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้ปกติอยู่นะ แค่มันเริ่มหมองแล้วก็แสง drop นะครับ เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปแทน โคมของรถรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่ซับซ้อนอะไร ไข ไขน็อตแค่ไม่กี่ตัวครับ อันนี้ก็เป็นพวกชุดสายไฟชุดเก่านะครับ ที่ทำไว้ในคลิปก่อนเมื่อประมาณ สามหรือสี่ ปีก่อนนะครับ นี่ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ตอนนี้ได้ถอด โคมออกมาแล้วนะครับ จะเป็นโบโบแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็มีชุดสายไฟเก่านะครับ อยู่ในนี้นะครับ มีชุดสายไฟของของรถเดิมนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟของที่เป็นชุดเพิ่มไฟนะครับ อยู่พวกอยู่ในนี้หมดเลย ส่วนรถเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆเลย ระบบไฟจะเป็นแบบ ใช้บวกมาแช่ไว้นะครับ แล้วก็เอา ขั้วลบ ผ่านสวิตช์นะครับ เปิดไฟก็คือตัดต่อขั้วลบมานะครับ ไฟสูงกับไฟต่ำนะครับ แต่ชุดชุดที่เป็น ชุดรีเลย์เพิ่มไฟนะครับ จะเป็นไฟบวกมาเลี้ยงนะครับ ไฟบวกเลี้ยง อ่าเป็นลบลบมาค้างไว้นะครับ แล้วก็ เปิดไฟบวกมาไฟบวกไฟบวกสูงไฟบวกต่ำนะครับ ตอนนี้ก็มันเป็นของผมก็เป็นชุดเพิ่มไฟอยู่แล้วนะครับ เป็นรีเลย์รีเลย์ชุดเพิ่มไฟอยู่แล้ว ทีนี้ก็ แปลงขั้วนิดหน่อยนะครับ แปลงขั้วนิดหน่อยจะไม่ได้ใช้ขั้วรถของเดิมนะเพราะตอนนี้ ไอของรถผมไอขั้วเดิมนี่มันก็ไม่มีไฟมาแล้วนะครับ มันมันเสียหมดแล้ว ไฟสูงก็ไม่ติดนะครับ ไฟต่ำก็ไม่ค่อยสว่าง สายไฟเก่ามากแล้วครับ ไม่ได้ใช้แล้วอันนี้ก็แค่ปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ใช้แล้ว จะมาใช้ชุดสายไฟใหม่ อันนี้นะครับ ชุดสายไฟใหม่ ที่ทำไว้ตั้งแต่ประมาณ สามหรือสี่ ปีก่อน ยังใช้ได้อยู่นะครับ สายไฟเส้นใหญ่ ใหญ่กว่าของรถมากๆนะครับ โอเค ตามนี้ ตัวนี้ก็เป็นโคมเดิมที่ถอดออกมานะครับ ยังใช้ได้ยีใช้ได้ดีอยู่นะครับ แค่มันเริ่มหมองแล้ว เปรียบจากของใหม่กับของเก่านี่ก็ ของใหม่ยังใสๆอยู่ อันนี้ก็หมองๆแล้วนะครับ ทั้งคู่นี่ก็เป็นโคมจีนเหมือนกันนะครับ เป็นโคมจากจีนเหมือนกัน ตัวตัวโคมนะ ไอตัวไส้ในนี้ซื้อต่างหากนะครับ มาแปลงเอาตามคลิปเลยนะฮะ นี่ก็เป็นหลอดชุดเก่า เป็น แอล อี ดี ข้างหนึ่งเป็นซีนอนข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเคยเป็นซีนอนทั้งคู่แหละ แต่มันขาดไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็เอาเลยเก็บเอา แอล อี ดี ชุดแรกๆเลยเอามาใส่ใหม่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ ได้เวลาเปลี่ยนแล้ว อ่า แล้วก็ จะมีแหวนล็อกอันหน้าเนี่ยครับ มีแหวนล็อกที่ใช้ของเดิมได้เลยนะ ใช้ของเดิมได้เลย เสียบเข้ามา แล้วก็ไปยึดกับตัวรถนะครับ เสียบเข้ามาอย่างนี้นะฮะ ไปยึดกับตัวรถเหมือนเดิม อ่าครับ ตอนนี้ก็ต่อ ขั้ว ต่อขั้ว หลอดไฟนะครับ ต่อขั้วหลอดไฟ เอช สี่ เข้ากับ สายไฟของรถนะครับ ที่เป็นสายของชุด อ่า ชุดเพิ่มไฟนะครับ เป็นชุดรีเลย์นะครับ ถ้าเป็นขั้วเดิมๆ ถ้าเป็นรถขั้วเดิมๆแบบนี้ก็ เสียบได้เลยนะครับ เสียบได้เลยนะฮะ เอา เอาขั้วที่มากับ ขั้วที่มากับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ร้านของร้าน เอส ที นะ ร้าน เอส ที โปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะมีขั้วแบบนี้มาให้นะครับ มา มากับตัวโปรเจคเตอร์ที่เป็น ลูกแก้วนะครับ มากับตัวลูกแก้วนี้นะครับ มากับตัวลูกแก้ว บอกเขานะครับว่าใช้กับรถเดิมก็ได้ ก็เอามาเสียบกับรถเดิมได้เลยนะครับ ส่วนของผมมันเป็นรถที่มันดัดแปลงสายไฟมาแล้วนะครับ ก็เลย ทำแบบนี้แล้วกันนะครับ ขั้วใหม่นะครับ ส่วน ส่วนไฟ อ่า ไฟหรี่ ไฟ daylight วงแหวนนะครับ ตัว daylight ผมจะไม่ได้ต่อนะครับ ผมจะต่อเป็นไฟหรี่นะครับ กล่องอันนี้เป็นกล่องควบคุมของไฟ daylight ไฟหรี่นะครับ สีดำก็คือขั้วลบนะครับ แล้วก็ สีแดงนี่จะเป็น daylight นะครับ สีแดงเป็น daylight สีขาวเป็นไฟหรี่นะครับ ต้องต่อ ถ้าจะต้องการให้ไฟหรี่ติดต้องต่อสีแดงพร้อมสีขาวนะครับ เป็น daylight พอพอต่อ daylight ติดปุ๊บ แล้วก็เอาสีขาวจ้ำรวมนะครับ มันจะเป็นไฟไฟที่หรี่ลงนะครับ แต่ถ้าเอาสีขาวเส้นเดียวต่อเข้าแบตจะไม่ติดนะครับ เอาเอาสายไฟหรี่ต่อเข้าแบตอย่างเดียวจะไม่ติดนะครับ ต้องต่อรวมกันสองเส้นนะครับ ถึงจะติดติดเป็นไฟหรี่นะ ขาวกับแดงรวมกันนะครับ ส่วนไอไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวข้างนี้ครับ ไฟเลี้ยวหรี่ข้าง ก็มีสามเส้นเหมือนกัน สีเหลืองเป็นไฟเลี้ยวนะครับ สีแดงเป็นไฟหรี่ สีดำเป็นขั้วลบนะครับ ก็มาจ้ำรวมอยู่กับไฟมุมนะครับ ไฟมุมหรี่เลี้ยวอย่างนี้นะครับ ไฟมุมหรี่เลี้ยวก็มาจ้ำรวมเลยนะครับ ไฟเลี้ยวก็จ้ำที่ขั้วส้ม ขั้วหลอดส้มนะครับ ไฟหรี่ก็จ้ำที่ขั้วหลอดขาวนะครับ แบบนี้เลย ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ทีนี้ก็เสียบปลั๊กเข้ากับเข้ากับโคมใหม่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้แต่ก็ต้องปักเดี๋ยวต้องประกอบอีกข้างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต่อสายไฟเสร็จแล้วข้างหนึ่งนะครับ เหลืออีกข้างหนึ่งเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งต่อครับ โอเค ตอนนี้กำลังจะลองประกอบนะครับ และแล้วปัญหาก็เกิดนะฮะตัวนี้จะเป็นเบ้าของเบ้าของรถนะครับ ที่เอาไว้ใส่กับโคมโคมแบบเดิมนะครับ ตัวเก่าผมจะใช้เป็นโคมโคมของเดิม โคมเดิมของรถนะครับ โคมเดิมของรถมามาดัดแปลง มันจะใส่ได้พอดีอย่างนี้นะครับ ใส่ได้พอดี ส่วนไอ้โคมใหม่ที่ทำใหม่ข้างหลังมันใหญ่ไง ติดใส่ไม่ได้นะครับ ติดใส่ไม่ได้ รู้เรื่อง ถ้าแบบนี้ก็ต้องเจียแล้วครับ ต้องตัด ตัดโคมด้านหลังออกนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ต้องใช้กำลังแก้ปัญหากันนิดหน่อยนะฮะ ก็เอาตัวนี้หย่อนเข้าไปได้แล้วนะครับ นี่ก็ใส่ฝาครอบนะครับ แล้วก็ยึดกับยึดน็อต ตรงนี้จะเป็นหูตั้งซ้ายขวานะครับ ตรงนี้เป็นหูตั้งกระดกบนล่างนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครอบเข้าไปนะครับ ครอบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ไขน็อต ไขน็อตสี่ตัวนะครับ ยึดกับโคม ยึดโคมกับขาของรถนะครับ แล้วก็จะมีสปริง เดี๋ยวจะมีสปริงเกี่ยวตรงนี้นะครับ เอาไว้ เอาไว้ตั้ง เอาไว้ตั้งระดับนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่รถก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ ก็มันคงดีนะครับ เดี๋ยวก็ลองอีกทีตอนใส่ตะแกรงเรียบร้อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ตะแกรงเรียบร้อยใส่กระจังเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นยังไง ก็เหลืออีกข้างนึงที่ยังไม่ได้ทำนะครับ จัดไปลุยต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ประกอบแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง ประกอบเข้าไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ ตอนนี้ก็ test ไฟกันก่อน มา test ไฟกันก่อน จะได้ไม่ต้องมารื้อใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดไฟหรี่ นี่ก็ไฟหรี่อยู่ ไฟหรี่ไฟมุมนะครับ ตัวนี้ต่อกับต่อ daylight ต่อ daylight กับไฟหรี่รวมกันไปเลยนะครับ ตอนนี้เพราะผมไม่ได้ต่อสาย daylight มานะครับ ถ้าถ้าต้องการ daylight ก็ดึงไฟกุญแจมานะครับ ดึงไฟกุญแจไฟ on มาเส้นหนึ่งนะครับ ดึงไฟ on มาเส้นหนึ่ง ตอนนี้ก็ต่อเป็นหรี่กับ daylight รวมกันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองไฟเลี้ยวหน่อย เปิดเป็นฉุกเฉินแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้หลอดนะ ไม่ติด โอเค ติดแล้ว น่าจะขั้วหลวมนิดหน่อย โอเค ครับ ประมาณนี้ ใช้งานได้ครบอยู่ อ่ะ นี่เบี้ยวๆหน่อย โอเค ตามนี้ครับ เดี๋ยวใส่กระจังหน้าได้แล้วนะครับ ติดครบหมดนะครับ ลืมเทสไฟหน้านะ เมื่อกี้เปิดแต่ไฟหรี่กับไฟเลี้ยว อันนี้เป็นไฟหรี่ ไฟหรี่แล้วก็ไฟหน้านะครับ ไฟหรี่แล้วไฟต่ำ โอเค ตอนนี้ติดแล้วนะครับ โปรเจคเตอร์คมๆนะ นี่ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะพลาสติก โอเค เปิดไฟสูงหน่อย กลางวันนะ นี่ตอนกลางวัน ไฟสูงติดทั้งสองข้างไหมนะครับ ฝั่งนี้ติดนะ โอเค ฝั่งฝั่งนี้ก็ติดอยู่นะครับ ไฟสูง โอเคนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประกอบกับที่เดิมเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ แบบนี้นะฮะ สวยไหมครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่ ไฟวงแหวนกับตัวไฟข้างๆที่เป็นลูกศรนะครับ ต่อผมต่อรวมกันเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต่อกับ daylight นะครับ ก็จะเป็นแนวนี้เลย ไฟวงแหวนจะต่อแบบเป็นเป็น step หรี่สุดนะครับ เป็น step หรี่หรี่แสงสุดนะครับ เบาคือสว่างน้อยนะครับ หรี่หรี่ให้สว่างน้อยไว้นะครับ เป็น step ของไฟหรี่ของวงแหวนนะฮะ เปิดไฟเลี้ยว อันนี้หรี่บวกเลี้ยวนะครับ หรี่บวกเลี้ยว ไอตัวตัวนี้ไฟหรี่มันไฟหรี่จะไม่ได้ดับนะ ก็คือเป็นติดเป็นไฟเลี้ยวทับไปเลยนะครับ ตัวที่ตัวลูกศรนะ ประมาณนี้หรี่เลี้ยวนะครับ นี่นะถ้าเป็นเลี้ยวไฟเลี้ยวเพียวๆนะครับ แบบนี้เลยสวยงามนะครับ ตอนนี้เปิดไฟต่ำตอนนี้เวลายังไม่หกโมงเย็นนะครับ เวลายังไม่หกโมงเย็นเลยนะก็เห็นเห็นลำแสงของไฟตัวเองแล้วครับ ไฟต่ำชัดเจนนะครับ ไม่ขึ้นไปแยงตาใครแน่นอน อยู่ระดับคมๆเลยนะครับ แล้วมามองกันที่ลูกแก้วนะครับ มามองกันที่ลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ แสงก็ไม่ไม่มีฟุ้งออกมาเลยนะครับ มองเหมือนไม่สว่างเลยนะครับ แต่ถ้าก้มลงเมื่อไหร่รู้เรื่องครับ นี่ครับ แสงจริงๆจะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ที่ถนนอย่างเดียว แสงจะไม่ได้ขึ้นมาเข้าตาใครนะครับ แสงจะอยู่ที่ถนนอย่างเดียว นี่ถ้ามองมุมนี้นะครับ จะไม่เห็น จะไม่เห็นไม่เห็นเป็นแสงไฟเลยนะครับ เห็นเป็นจุดขาวๆเล็กๆเท่านั้นเอง เห็นไหมฮะ เป็นจุดขาวๆเล็กๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไปอยู่ในระยะที่ไฟทำงานเมื่อไหร่นะฮะ จะสว่างมากๆ เช่นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าไฟไฟต่ำจะเข้าตาใคร แบบนี้ไฟต่ำจบๆแน่นอนนะครับนะเปิดไฟสูง เป็นแผ่นกันอยู่นะครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้หลอดเดียวกัน เดี๋ยวค่อยมารีวิวเสียงแสงตอนกลางคืนกันอีกทีนึงครับ อ่าโอเคครับ ก่อนออกไปเทส มาดูแสงที่ที่บ้านกันก่อนนะครับ ดูแสงบนถนน อ่าบนถนนหินคุกกันก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเปิดไฟหรี่นะครับ เปิดไฟหรี่ อันนี้เปิดไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนี่เส้น cut off ชัดเจนนะครับ สว่างเต็มถนนเลยนะครับ สว่างกว่าสว่างกว่าตัวซีนอนที่เคยใช้มากๆนะครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะ เดี๋ยวอันนี้ไฟสูง นะครับ ไฟสูง สูงนี่ก็คือสูงสุดใช้ได้เลยนะครับ สว่างสุดซอยเลยนะครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาพาวิ่งทางมืดๆกันบ้างนะครับ วิ่งทางแบบไม่มีไฟทาง วิ่งมาเลาะมาถนนคลองชนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะให้มอเตอร์ไซค์ทิ้งห่างหน่อยนะว่าเดี๋ยวจะเปิดจะเปิดไฟสูง test ด้วยนะครับ จะ test ไฟสูงด้วยให้มอเตอร์ไซค์ไปห่างๆก่อน ชะลอก่อน โอเค ตรงนี้ก็เป็นถนนเลียบคลองชลนะครับ ไม่มีไฟเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ ไฟทางไม่มีเลยนะครับ สังเกตดูไฟหน้านะครับ สว่างดีเลยนะครับ สว่างเต็มถนนดีนะครับ เห็นชัดมากๆนะ อันนี้ก็ผมก็ตั้งระดับมาน่าจะโอเคแล้วนะครับ ตั้งระดับไฟหน้าความสูงนะครับ น่าจะพอดีแล้ว ถ้ามีบรรทุกเล็กน้อยก็จะสูงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาลองไฟสูงกันหน่อยนะ ไฟสูง นี่ฮะ ไฟสูง ไฟสูงก็เห็นไกลทะลุทะลวงดีนะครับ เห็นไกลทะลุทะลวงดีนะครับ จากไฟต่ำก็คือเห็นอยู่บนถนนนะ พอไฟสูงก็เห็นทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเลยนะฮะ แต่ตัวไอตัวนี้นะครับ ตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ตัวไฟสูงจะไม่ได้แบบบานบานทั้งหมดนะ ตัวรุ่นเก่าของผมอะตัวที่เป็นโปรเจคเตอร์ซีนอน แสงไฟสูงจะบานกว่านี้นะครับ คือไฟสูงจะสูงหมดเลย สูงเกลี้ยงสูงทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นสีดำ ส่วนตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ จะสูงเฉพาะ สูงเฉพาะตรงถนนนะครับ สูงเฉพาะตรงถนนข้างๆมันจะไม่ได้มีไฟสูงนะครับ อันนี้ก็ข้อแตกต่างกัน ตัว แอล อี ดี แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นี่ก็มีหลายรุ่นนะครับ แต่ไอตัวเฉพาะรุ่นนี้ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นไฟสูงแบบนี้ จะมีตัวที่แพงกว่านี้นะครับ ที่เป็นหลายพันหรือหลักหมื่นนะครับ ก็จะเป็น อ่า แบบเป็น เป็นแบบมีเลเซอร์เลยก็มีนะครับ จุดตรงกลางจะสว่างกว่านี้อีกนะครับ ก็มีนะฮะ ส่วนรุ่นที่ผมซื้อมาอันนี้คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด เฉพาะตัวโปรเจคเตอร์นะครับ คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาท รถสวนทางนี้ รถสวนทางมานี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าไฟเราอยู่ที่ถนนอย่างเดียวเลยนะครับ มองเห็นทางดีนะครับ แล้วก็ไม่เข้าตาคนอื่นด้วยนะฮะโอเค เนี่ย ตอนจังหวะนี้รถไม่มาแล้ว เอ่อ รถไม่มีแล้วนะครับ ก็เล่นไฟสูงไปเลยนะครับ เห็นไกลมากๆเลยนะครับ เห็นไกลสุดถนนเลยอ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ คลิป ดี ไอ วาย เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับงานช่างนะครับ ใครสนใจก็ติดตามกดติดตามช่องไว้นะครับ กดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้นะครับ จะมีคลิปใหม่ๆก็มาลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนปกติแล้วผมจะเป็นคนเป็นเป็นช่างขายเครื่องเสียงนะครับ เป็นช่างเครื่องเสียงนะครับ อยู่ร้านอยู่นครชัยศรีนะครับ Chonlatee sound นะครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบนะครับ ทั้งสองคลิปเลยนะ ใครยังไม่ได้ไม่ได้ดูคลิปแรกไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ คลิปแรกเป็นวิธีประกอบนะ ที่ผมซื้ออุปกรณ์มาทำนะครับ ส่วนคลิปสองนี้เป็นการติดตั้งกับรถนะครับ นี่ฮะ เห็นหลุมเห็นบ่อหมดนะครับ เห็นล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ หลุมขนาดนี้นะ ถนนพังนะครับ หลุมถนนพังนี้เราจะเห็นก่อนแต่ไกลเลยนะครับ เพราะไฟเราสว่างนะ มืดตึ๊บเลยนะครับ ถนนนี้มืดตึ๊บเลยนะฮะ พอมีไฟหน้าอันใหม่แหละมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะ ตัวโปรเจคเตอร์ซีนอนตัวเก่าก็ดีนะครับ แค่พอมันเก่าแล้วนะครับ มันสี่ประมาณสี่ปีแล้วมันก็เสื่อมไปตามอายุมันนะครับ พอได้เป็นอัพเป็นตัวนี้ แอล อี ดี ตัวใหม่นี่ครับ ก็คือดีขึ้นเยอะเลยครับ มองเห็นชัดเลย ไปสูงอีกที มาลองถนนใหญ่นะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางแต่ไม่มีไฟสี่เลนนะครับ ถนนลาดยางไม่มีไฟ ก็สว่างทั่วถึงเลยนะครับ เห็นทุกเลนเลย ดีกว่าของเดิมมากนะครับ ยิ่งถ้าไปเทียบกับ ฮาโลเจนยิ่งดีกว่ากันเห็นเห็นเยอะมากเลยนะครับ เพราะขนาดผมใช้ตัวโปรเจคเตอร์เป็นซีนอนอยู่แล้วนะครับ ยังรู้สึกว่าตัวนี้ดีกว่า โอเค เรียบร้อยนะ กลับรถ กลับรถกลับบ้านดีกว่านะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางใหม่นะครับ ลาดยางใหม่นะ ลาดยางใหม่ยังไม่ได้ตีเส้นจราจรนะครับ ก็เห็นทั่วถึงดีนะครับ พอดีมันมี มีไฟทางช่วยด้วยนะครับ แต่เฉพาะไฟหน้าก็เอาอยู่อยู่นะฮะ ถนนลาดยางใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้ตีเส้นเลย โคมโปรเจคเตอร์ประเภทนี้นะครับที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็นโคมประเภทเดียวกับ รถรุ่นใหม่ๆตอนนี้ที่ใช้กันนะครับก็อย่าง ดี แม็ก Revo Fortuner ประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้ไฟแบบนี้แหละนะฮะ คุณภาพสูงแบบนี้เลยแต่ว่าที่มีประเด็นกันเรื่อง ไฟ Fortuner แล้วกันนะครับว่ารุ่นอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ ที่ที่ไฟ Fortuner เข้าตานะครับเพราะว่าการตั้งระดับนะครับ การตั้งระดับของคนขับนะครับไม่ตั้งคือตั้งไฟสูงเกินไปนะครับ ถ้าเราต้องการ ถ้าเราตั้งไฟให้ระดับอยู่ที่ถนนแบบที่ผมตั้งแบบนี้นะครับไม่มีทางที่ ขับแล้วไฟหน้าจะขึ้นจะขึ้นไปแยงกระจกคันอื่นหรือว่า หรือว่าเข้าตารถที่สวนทางเลยนะครับ ถ้าเราตั้งไฟระดับแบบนี้นะ ให้มันอยู่ที่ถนนนะครับอยู่ที่ถนนไว้นะครับ เห็นถนนทั่วนะครับเห็นเห็นทั้งถนนเลยแล้วก็ไม่เข้าตาคนอื่นด้วยนะครับ โอเคคลิป Chonlatee DIY คลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้นะ ดี ไอ วาย งานแบบนี้นะครับ งานซ่อมรถงานแปลงไฟพวกนี้นะฮะใครชอบก็กดไลค์ไว้นะครับกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ครับ งานซ่อมรถงาน ดี ไอ วาย ต่างๆก็จะมีเรื่อยๆนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผม